สวัสดีค่ะ มาอีกรอบเนาะ กับการทำรีวิวอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็พับไม่ได้จะมารีวิวให้กับฟิกในโซนของแฟนดอมของ EXO นะคะ วันนี้จะมารีวิวให้กับ ฟิกของแฟนดอม GOT7 วงน้องใหม่กำลังมาแรงเชียวแหละเนาะ ก็ฟิกกำลังผุดมาเป็นดอกเห็ดเลยล่ะ วันนี้ก็ เลือกมา ให้ รับชมรับฟังกันหนึ่งคนก็คือคุณไซออนแบ็กนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อผิดหรือเปล่านะ แต่ว่าคำแรกอ่านว่าไซออนแน่ๆ แต่ข้างหลังอ่ะมันเป็นแบ็กเป็นแบ็กหรืออะไรสักอย่าง โอเคนะ ถามว่าทำไมถึงเลือกคุณไซออนขึ้นมาเขียน อาจจะเป็นเพราะว่าพับไปถูกใจภาษาที่คุณไซออนใช้ เขียนด้วยละมั้งคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคนะ ถ้าเราจะเอา ไรเตอร์คนนี้เนี่ยขึ้นมาพูดถึงในวันนี้ โอเคครับก็เลยอยากจะมาพูดในแง่ของคุณไซออน พูดถึงฟิกของคุณไซออนให้ทุกคนได้ฟังกัน หลังจากที่ทำให้คุณบ๊อบบี้บับเบิ้ลป๊อปกับ พี่หมาดสมมาตรไปแล้วเนาะ โอเค ซึ่งแน่นอนก็ต้องขอโทษอีกทีนะคะ ที่จะเห็นลายน้ำ demo mode อยู่ตรงนั้น ตลอดไปตลอดจนจบคลิป ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่ายังไม่สามารถยกคอมไปซ่อมได้นะคะ เนื่องจากเหตุผลหลายๆประการ ช่วงนี้ก็ต้องทนดูอย่างนี้ไปก่อนเนาะ เอาไว้ จะรีบหาทางแก้ไขนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันดีกว่า คุณไซออนแบ็กนะคะ มีฟิกอยู่นี่นะคะ ผลงานของคุณไซออนแบ็กเนี่ยมีอยู่ 1 2 3 4 4 เรื่อง แต่ความจริงแล้วเป็นเรื่องยาว 3 เรื่อง แล้วก็ห้องเก็บฟิกเนี่ย 1 ห้องก็คือบทความนี้นะคะ Swag and Swag Got Seven แต่ว่าการรีวิวของคุณไซออนเนี่ย วันนี้พับจะไม่ได้ทำเหมือนรีวิว 2 ตัวก่อนหน้านั้น ซึ่ง แบ่งเป็นตามเรื่องหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้กะให้มันเชื่อมกันด้วยล่ะ เพราะว่า เนื่องจากข้อจำกัดหลายๆอย่างทำให้ รีวิวอันนี้ไม่สามารถทำเหมือนที่ผ่านมาได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะ ขออนุญาตแบ่งออกเป็น ตาม feeling ของฟิก เป็น genre ต่างๆของฟิกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ feeling ใสๆ น่ารัก แบบว่าโอเค มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้ง อ่านแล้วโลกสดใส มีความสุข อยากเตาะเด็ก กินเด็ก อะไรอย่างนี้ขึ้นมา เรื่องแรกเลยค่ะ <coughs> คือเรื่อง Baby Boo Boo ค่ะ เรื่องนี้เนี่ย <coughs> อัพมาแล้ว2ตอน แล้วแต่ละตอนคือระดับ ดีกรีความฮานี่แบบ ยอมรับเลยว่า อ่านแล้ว <laughs> หัวเราะกาก คือเรื่องนี้เนี่ย <coughs> คุณไซออนเขาได้เขียน talk ไว้ประมาณว่าในบทใน intro นะคะประมาณว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เน้นไปที่ความรักของตัวละครที่มีให้ระหว่างกัน จะเป็น ในเรื่องเนี่ยคือพี่มาร์คใช่ไหมล่ะ พี่มาร์คเนี่ยจากที่เคยเป็นแบบว่าผู้อาวุโสของวง ทุกวันใน fic เรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเด็ก baby ให้ทุกคนเลี้ยงนะคะ ซึ่งก็คือ ลุงผักแกเอาพี่มาร์ค baby มา baby มาร์คบูบูเอามาปล่อยให้ GOT7 ที่เหลือเลี้ยง อยากรู้ว่าความป่วงความวุ่นวายจะเป็นยังไงไงก็ให้ลองอ่าน Baby Boo Boo ดูครับเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถนัดการรีวิว fic ที่ค่อนข้างเพลงหยุดสักครู่ค่ะ พับเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นคนที่จะไม่ค่อยถนัดการรีวิว fic ที่ค่อนข้างจะมี fic ที่ค่อนข้างสดใสน่ารักหรือว่าอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงใจ scream ก็กลัวจะกลายเป็นการ spoil แต่คือ นะสงสัยว่าจะเป็นคนพวกใช้ความคิดและจับโจทย์ก็เลยถนัดการ scream fic และโวยวายและบ่นและรีวิวใน fic ที่ต้องแบบว่า ใช้หัววิเคราะห์นิดนึง ถ้าไม่ใช่ว่า fic ใสๆอ่านแล้วสบายใจเนี่ยมันไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า มันก็เป็นความชอบของคนนะเนาะ แต่ว่าแนะนำจริงๆนะ Baby Boo Boo ถ้าไปอ่านนี่แบบว่า โอ้โห อยากจะแบบฟัดพุงอะไรอย่างเงี้ย แต่ คือ Baby Boo Boo ไม่ได้มีแค่ความตลกค่ะ เราจะได้เจอกับ ความปั่นป่วน ความกาก และความเรื้อนของพวก GOT7 ทั้งหลาย แล้วก็ความอับโชคของแต่ละคนที่มีกับพี่มาร์คอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สนใจก็ลองไปอ่านดูนะ ถ้าจำไม่ผิดแท็กนี้มันจะเป็น แท็ก แฮชแท็กสี่เหลี่ยมแล้วก็บอใบไม้3ตัวแล้วก็มอมานะคะ Baby Boo Boo หรือใบไม้4ตัวมอมา ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองมาเช็คดูนะ จบไปเรื่องแรกนะคะ เราค่อนข้างเร็วนะ จะพยายามให้เร็ว เพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกมันจะเริ่มอืด แล้วก็ของคุณไซออนเนี่ยค่ะ นับได้จากหน้าต่างมีค่อนข้างหลายฟิก เรื่องที่2ยังอยู่ใน genre ใสๆ แล้วก็มีความสุขนะคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยาวนะคะ เป็นฟิกของตอนที่1 ที่อยู่ในบทความ Swag and Swag ชื่อเรื่องว่านันนิกาชัว นันนิกาชัว นี่เปิดมาก็เจอพี่มาร์คมุงมิง อ๋อ พับลืมบอกว่าพับค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่านมาใน โซน All Mark คือ มาร์เคว่างี้ดีกว่าเนาะ เผื่อว่าใครอยากหาฟิกมาร์คไม่อ่านเนี่ย แนะนำเลยว่าไม่สามารถแนะนำให้ได้นะคะ ไม่ใช่ genre ไม่ใช่คู่ที่ถนัด ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต่อกันที่นานิกาโชวานะคะ อุ้ยตาย เห็นไปแล้วนิดหน่อย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใสๆค่ะ เป็นแค่เหมือนเป็น one shot fic หรือเปล่า เป็นตอนสั้นนะ สั้นจริงๆ แต่ว่าความฟินความน่ารักเนี่ย โอ้โห เกินพิกัดเลยล่ะ เรื่องนี้เป็น บีมาค่ะ ก็เป็นฟิกบีมาที่ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ genre ใสๆเนาะ แนะนำให้ลองติดตามอ่านดูนะ จะรู้สึกแบบ อิจฉาใจดีทำไมน่ารักได้ขนาดนี้นะพี่มาร์คอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็อ๋อใช่ พูดเรื่องแท็กก่อน ถ้าเป็นบทความที่มีชื่อว่า Swag and Swag ของ GOT7 นะคะ แท็กจะมีอยู่2แท็ก ก็คือ Swag JM กับ Swag BM เพราะว่าตอนจริงๆอ่ะเขาเขียนว่าคุณไซออนเขาเคลมฟิกว่าเป็น All Mark นะคะ แต่ตอนนี้ยังมี หลักๆคือ B Mark กับ Jack หรือว่า Jackson Mark นั่นเอง ก็จะมีแท็กเป็น Swag BM กับ Swag JM นะคะ ก็แท็กไปได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ถ้าเรื่องไหนเป็นคู่ไหนก็แท็กไปตามนั้นเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณไซออนบอกให้เราทำไว้เนาะ โอเค เราจบนันนิกาโชอาแล้วนะ เราจะไปต่อกันที่ Veterinary เป็น genre เดียวกันกับ นันนิกาโชวาเลยค่ะ เป็นเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เป็นของแจ็คสันมาร์คหรือว่าคู่จากนั่นเอง ใครอยากอ่านอะไรที่ออกแนวว่า พี่หวังทำไมทำตัวได้ อ่อนด้อยและกากขนาดนี้ แนะนำให้ลองอ่าน Veterinary นะคะ เป็นฟิกที่อ่านแล้วสบายใจมีความสุข ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่านแล้วแบบว่าโอ๊ย หมั่นไส้ แล้วคือถ้าเป็นฟิกประเภทเนี้ยค่ะพับไม่รู้จะพูดอะไรมากนะ แต่ว่าเป็นฟิกที่อ่านแล้วแบบยิ้มไปกับมันนะคะ มีความสุขกับมันอะไรอย่างนี้นะ โอเค แท็กนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เรื่องนี้เป็นแจ็คมาก็จะกลายเป็นแท็ก swag JM นะ เอาล่ะ หมดกันสักทีกับ General ที่แสนจะสดใสน่ารัก ซึ่ง ทำให้เราหมดคำพูดเบาๆนะคะ มาเริ่มกันที่จริงๆแล้วนะคะ เซตนี้เนี่ย เซตที่พับกำลังจะพูดอ่ะ เป็นเซตที่ออกแนวกึ่งๆ เรื่องยาว เพราะว่าตอนแรกอ่ะ คุณไซออนเขาเปิดมาเป็นเหมือนเป็น one shot fic แต่ไปมาๆ อ้าว มันมีตอนที่2 ที่3 ที่4 ตามมา แล้วถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบนะคะ เริ่มตอนแรกเนี่ย ในเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคน3คนก็คือ JB แจ็คสัน แล้วก็มาร์ค เนี่ย เปิด part แรกมาชื่อว่า part Do You Know ค่ะ จะเป็นการพบกันของแจ็คสันและพี่มาร์คนะ ใครชอบ 3P Love Affair เนี่ย แนะนำให้อ่านนะคะ บทเริ่มต้นที่ Do You Know แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ อ่านแล้วอินไปกับมันเลยนะ ความรู้สึกคือแบบว่ามีทั้งโกรธ ทั้งโมโห ทั้งผิดหวัง ทั้งแบบอยากทุบอยากตี อ่านแล้วแบบว่า โอ๊ย ทำไมถึงทำแบบนั้น ทำไมถึงทำแบบนี้ ตัวละครต่างๆ ล้วนแต่แบบว่ามีความคิดเห็นและมีมุมมองที่ ยังไงดีล่ะคะ ค่อนข้างจับใจคนอ่าน คือคุณไซออนเนี่ยสามารถตีแผ่มุมมองนั้นนะมาให้เรารู้สึกแล้วก็มีความรู้สึก ร่วมไปกับมัน ให้เรามี feeling ที่แบบว่า อินนะคะ เขียนจนเราอินแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำไมล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยาก spoil มากเพราะว่ามันด้วยความที่เป็น short fic สั้นๆต่อกันหลายตอนใช่ไหมคะ พอเราพูดออกไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการ spoil แต่เอาเป็นว่า เรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ Do You Know นะคะ มันมีอีกหลาย part เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปนะ เอาเป็นว่ามันเน้นเลยล่ะค่ะว่าคุณจะเชียร์ใครระหว่างแจ็คสันกับพี่ JB ของเรา ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่า เป็นคนละฝั่งเป็นเหรียญที่ต่างกัน เป็นเหมือนดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ก็คือว่า ต่างกันในทุกด้านนะคะ สิ่งที่ JB มีมาร์คไม่ใช่มาร์ค แจ็คสันไม่มี ส่วนสิ่งที่แจ็คสันมี JB ก็ไม่มี เอาเป็นว่ายังไง อยากให้ลองอ่านแล้วก็ลองติดตามแล้วก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าตกลงแล้วเนี่ย บทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ตอนแรกคือชื่อ Do You Know ค่ะ เป็น part ของแจ็คสันกับพี่มาร์ค บรรยายโดยแจ็คสันนะคะ ส่วนต่อจาก part Do You Know คือ part ที่ชื่อว่า Rock My Body จะเป็นการลาก JB เข้ามาในเรื่องความสัมพันธ์ของสองคนที่เกริ่นไว้ในตอนก่อนหน้าก็คือแจ็คกับมาร์คนะคะ แล้วก็เป็นการ เปิดตัวตัวละครตัวที่3 ซึ่งเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ JB แล้วจะทำให้เรื่องที่ดำเนินอยู่เนี่ยเข้มข้นแล้วก็มีความน่าสนใจแล้วก็เกิดอาการหนักอกหนักใจลุ้นจนมือเกร็ง แบบว่า อยากจะ กระโจนเข้าไปแล้วก็เขย่าคอตัวละครต่างๆอย่างนี้เลยล่ะ เอาเป็นว่าให้ลองไปอ่านเองนะ มันแบบ จริงๆ นี่เปิดให้ดูนิดหน่อยดีกว่า Do you know Rock My Body และ ต่อกันด้วย Keep Bleeding อ่ะ Keep Bleeding เป็น part ที่บรรยายด้วย JB และพี่มาร์ค แต่ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจะแบบว่า อุ๊ย เหมือนว่าเขารักกันนี่หรอ ไม่ใช่ค่ะ Keep Bleeding นี่อ่านแล้วจะยิ่งรู้สึกว่า ให้ตายเถอะ ทุกตัวละครมันแบบมีมุมที่น่าสงสาร ทุกการกระทำมีเหตุผล แล้วก็จะได้เห็นทางด้านที่เราไม่ได้เห็นจากมุมมองของตัวละครตัวอื่นนะคะ คือมันจะเป็นการผัดกันเล่าเรื่องเนาะ ทีนี้เราก็จะได้เห็นทุกตัวละครทุกมุมมองเนี่ย มันจะทำให้ฟิกดูสมบูรณ์ขึ้น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงแบบว่า มันลุ้นว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง เพราะว่า ค้างมากจริงๆกับ เซตนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร เซตขอเรียกว่าเซต Love Affair ก่อนละกันเนาะ ถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าค่ะว่าจะจบยังไง ยังไม่รู้ด้วยว่าพี่มาร์คอาจจะเลือกใครระหว่างแจ็คสันกับ JB อยากให้อ่านจริงๆนะ อ่านแล้วมันจะแบบ ตื่นเต้นนะคะ มันไม่ใช่ตื่นเต้นแบบว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น แต่คือเหมือนแบบ หนึบๆที่หัวใจว่าคุณจะเลือกใครละมา ถ้าเราเป็นมาร์คอะเราจะเลือกใครอย่างนี้นะคะ โอเค จริงๆแล้วยังไม่จบนะ มันพอ Keep Bleeding เนี่ย ก็จะมาต่อกันที่ Turn Around Turn Around นะคะ part นี้เป็น part ของแจ็คสันค่ะ ซึ่งอ่านแล้วจะแบบ ได้เห็นมุมมองของแจ็คสัน ซึ่งเรายังไม่ได้เห็นใน part ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ แล้วมันก็จะ <laughs> น่ะ ต้องอ่านเองแล้วล่ะ ถ้าพูดไปนี่ก็จะกลายเป็นการ spoil fic มาพอดี เพราะว่าเหมือน part นี้ก็เป็นอีก part หนึ่งที่สำคัญที่จะสามารถเปลี่ยนมุมมองของคนที่มีต่อ fic เรื่องนี้ได้เลยล่ะนะ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวลองมาอ่านกันดูนะคะ Turn Around นะ Set Love Affair เนี่ยสามารถอ่านได้ที่ <coughs> ขอโทษค่ะ ที่ บทความ Swag and Swag นะ โอเค ก็หมดกันไปกับ Gen Love Affair <coughs> เพราะบอกไม่ได้ว่าไอตัว Love Affair มันอยู่ในเจนไหน เพราะว่ามันก้ำกึ่งระหว่างโรแมนติกดราม่าและ ยังไงดีล่ะคะ มุมมองชีวิตคนไหม ก็นิดนึง แต่ว่าค่อนไปทางโรแมนติกดราม่ามากกว่า แต่ว่า กับเรื่องที่จะพูดถึงต่อไปเนี้ย <coughs> ค่อนข้างเป็นโรแมนติกดราม่าที่ บีบหัวใจค่ะ ถ้าเราลองอ่านแล้วแบบว่าคิดตามดีๆนะ fic ของคุณไซออนมีอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเวลาเราอ่าน เราต้องจับจดไปแต่ละคำแต่ละถ้อยความ แต่ละประโยค แต่ละใจความที่คุณไซออนต้องการจะสื่อมาให้เรา คือถ้าไม่อ่านดีๆเนี่ย มันหลุดได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่า อ๋อ งั้นหมายความว่าฉันก็ไม่ควรไปอ่านสินะ ถ้าแบบว่าฉันอ่านข้ามๆฉันก็คงไม่เข้าใจ เพราะว่าเป็น fic ที่อ่านยากหรอ ไม่ใช่ค่ะ คือ พอเราได้เริ่มอ่านแล้วเนี่ย ถ้าพูดเลยว่า fic ของคุณไซออนเนี่ย เป็น fic ที่ พออ่านแล้วมันก็จะกลายเป็น อะไรที่เราจะต้องจดจ่อไปกับมันทุกตัวอักษรจริงๆ เพราะว่าเป็น fic ที่จับใจมากจริงๆ ทุกเรื่อง โดยเฉพาะ <coughs> Memory Card ตัวนี้นะคะ จะเป็น fic ที่ เป็นแจ็คสันกับมาร์คค่ะ แท็กก็จะกลายเป็น Swag JM นะ แต่ว่าที่พับอยากจะพูดถึงเรื่องนี้หลักๆเลยก็คือ สิ่งที่แฝงมา สิ่งที่สื่ออารมณ์ผ่านมาจาก fic เรื่องนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ บีบหัวใจยิ่งกว่า Love Set Love Affair ค่ะ มันบีบกันแบบคนละอย่างเนี่ย Memory Card มันจะเป็นเหมือนกับ การย้อนความทรงจำ นึกถึงสิ่งที่เคยผ่านมา สิ่งที่เราเคยมีด้วยกัน ในเมื่อ ถ้าเกิดว่าเราต้องสูญเสียใครสักคนไปอะค่ะ เราลองมานึกย้อนไปถึงเวลานั้นจริงๆอะ ความรู้สึกมันจะเป็นแบบไหน มันก็คงเป็นแบบ Memory Card นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากลองอ่าน fic ที่มันแบบว่า ไม่ได้เศร้าจน เศร้าแบบโดนทารุณกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นการเศร้าที่มาจากความสูญเสีย เศร้า มันไม่ใช่เศร้าที่ไม่มีความสุขอะค่ะ แต่มันก็พับก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ รู้สึกช่วงนี้จนกับคำพูดเหลือเกิน ขอโทษจริงๆค่ะ Memory Card เอาเป็นว่าต้องลองมาอ่านเองนะ แต่เป็นฟิกที่มันจะทำให้หัวใจรู้สึกว่า ทั้งหนึบหน่วงอบอุ่นแล้วก็ สูญเสีย ต้องการใฝ่หา แล้วก็คิดถึงในเวลาเดียวกันค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดเกี่ยวกับฟิกเรื่องนี้นะ Memory Card แท็กก็พูดไปแล้วเนาะ มีอะไรให้พูดอีกไหมเนี่ยสำหรับ Memory Card คิดว่าคงไม่มี แต่ถ้ากำลังหาอะไรที่พับพูดไป ฟิกแบบที่พับพูดไปเนี่ย แนะนำ Memory Card เลยนะคะ มันเหมือนคุณไซออนเขาเขียนจากความรู้สึกจริงๆนั่นแหละ เนาะ ต่อไปนะคะ มาที่ฟิกเรื่องยาว เรื่องแรกนอกจาก Baby Boo Boo ที่คุณไซออนเปิดขึ้นมาคือ Disaster นะคะ Disaster เป็น Love Affair ค่ะ 3 คน 3 คู่หลัก ก็คือ JB Mark และ Jackson เหมือนเดิม ซึ่งเรื่องเนี้ย พับพูดเลยว่าความน่าสนใจของมัน มันไม่ใช่ Love Affair ธรรมดาที่แบบว่าเป็นเพื่อนกัน เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เปล่า 3 คนนี้ค่ะ เป็นพี่น้องกัน อาจจะไม่ใช่พี่น้องทางสายเลือดแบบเต็มตัว แต่ก็เป็นพี่น้องกัน แค่นี้ก็ทำให้ฟิกเรื่องนี้เนี่ยดูน่าสนใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันยังไม่พอนะ มันยังสอดแทรกเข้ามาว่าทั้ง3คนน่ะ หมายถึง ของตัว JB และ Jackson เนี่ยไม่ได้แข่งแย่งชิงดี ไม่ได้แย่งมาร์กกันนะคะ เขาใช้มาร์กร่วมกัน แล้วมาร์กก็มีความสุขแบบนั้น นี่จะให้ดูคำโปรยนะคะ ราเกรนโรซาโตของ JB และมาโบโรของแจ็คสัน ผมอยู่ด้านหลังของสเตนกลาส ผู้คนชื่นชม ผู้คนอิจฉาและชื่นชมกับความจอมปลอม ผมไม่ได้สวยงามขนาดนั้น <coughs> ในเรื่องอะ พับขอสปอยนิดนึงละกัน อย่างที่พับบอกไปว่าเขาไม่ได้แข่งแย่งชิงดีกันเลยล่ะ ระหว่าง แจ็คสันกับ JB นะคะ ผู้ที่เป็นมหาเมะของเราสองคน นี่เขาก็ไม่ได้แย่งพี่มาร์กนะ เขาใช้ร่วมกันและพี่มาร์กเองอะ ก็เหมือนจะเป็น ฝ่ายที่ไม่ยอมเสียทั้งสองฝ่ายด้วยนั่นแหละค่ะ เหมือนเขามีความสุขกับการอยู่แบบนี้ นี่แหละที่ทำให้พับสนใจฟิกเรื่องนี้ Disaster มากๆ เพราะว่ามันเริ่มเรื่องมามันดูเหมือนจะรักกันแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ คุณไซออนจะเดินเรื่องยังไงล่ะ นี่คือความน่าสนใจของ Disaster นะคะ เขารักกัน เขามีความสุขร่วมกันทั้งสามคน แต่ความสัมพันธ์เนี้ยจะไปยังไง จะคืบหน้าต่อไปยังไง จะเดินเรื่องยังไง จะเจออุปสรรคแค่ไหน และมันจะจบลงยังไง เรื่องนี้พับก็ยังไม่รู้นะคะ ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนแท็กก็คือ แฮชแท็ก สี่เหลี่ยม The Disaster ดอเด็กสอเสือออ่างต่อเต่าค่ะ ดอสออตอนะคะ แท็กเรื่องนี้นะคะ อยากอ่านเร็วๆก็ช่วยกันแท็กกันเม้นนะ เพราะว่าพับก็เป็นคนหนึ่งที่ทั้งแท็กทั้งเม้นพยายามให้ ฟิกของคุณไซออนเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่ามันอะไรที่ดีจริงๆแหละเนาะ อุ๊ยตายแล้วแบตจะหมดไม่ได้ชาร์จด้วย สักครู่นะคะ กลับมาแล้วนะคะ อุ๊ยตายแล้วแบตเหลือ 1% เลยพูดจนลืมชาร์จแบต โอเค มาต่อกันที่ Disaster นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึง แฮชแท็ก อะไรเรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากให้ <coughs> ลองไปติดตามกันนะคะ กับฟิกเรื่องนี้ Love Affair คู่ JB Mark และ Jackson เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าความพิเศษก็ได้อย่างที่พับได้พูดไปแล้วนะ ถ้าอยากลองอ่านอะไรที่แบบ คาดเดาตอนต่อไปไม่ถูกจริงๆเนี่ย แนะนำให้อ่าน Disaster ค่ะ เพราะว่า ขนาดว่าพับเป็นคนคิดมากแล้วนะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าเรื่องมันจะดำเนินต่อไปยังไง เพราะว่าอย่างไรมันก็รักกันอยู่แล้วเนี่ย เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ <coughs> อุ๊ยตายแล้ว ทีนี้นะคะ ขออนุญาตสักครู่นะ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะ อีกเรื่องนึง ที่ จะ มาแนะนำเป็นอีก แนวนึงเลยล่ะ เป็นแนวที่ค่อนข้างรุนแรง ไม่ใช่ Sadist SM แต่ว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างเป็นจิตวิทยาค่ะ ชื่อเรื่องว่า Tainted Love เป็น short fic ที่มี 2 ตอนด้วยกัน เรื่องนี้เป็น JB มา กับพี่มาร์คนะคะ JB กับมาร์ค Tainted Love ซึ่ง part แรกจะเป็น part ของ พี่มาร์ค เป็นฝ่ายอธิบายและบรรยาย เล่ามุมมองของตนเอง มุมมองความรัก ของตัวเองที่มีต่อ JB ก่อนค่ะ เรื่องนี้อยู่ใน Swag and Swag เหมือนกันค่ะ เป็น short fic อยู่ในคลัง short fic เนาะ เนี่ย Tainted Love เนี่ย พูดเลยค่ะว่าเป็น fic ที่สุดยอด และอ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้วอ่านอีก เพราะว่า มันเป็น fic ที่เปิดโลกทัศน์แบบว่าไม่ใช่พาไปทัศนศึกษา แต่พาไปศึกษามุมมองความรักที่มันมีอยู่จริง เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าพูดถึงมัน ไม่ได้สื่อถึงมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Tainted Love จะเป็นการตีโจทย์มุมมองนั้นออกมา ทำให้เราเห็นว่า โอ้ my god ความรักอะมันไม่ได้มีแต่โลกสีชมพูนะ โลกสีขี้เถ้า โลกสีดำ มันก็มีเหมือนกัน ความรักเป็นได้มากกว่าการแค่การให้หรือว่าการทุ่มเทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากหาอะไรที่แบบว่าต้องใช้ความคิดแล้วแบบค่อนข้างอ่านแล้วแบบตะลึงอึ้งทึ่งเนี่ย แนะนำ Tainted Love ค่ะ ถึงแม้จะเป็นตอนสั้นๆ แต่พับรับรองรับประกันเลยว่าอ่านเรื่องนี้แล้วมันจะแบบว่า โอ้โห คุณไซออนแบบว่าเหมือนคว้าไม้มาตีแสกหน้าเราเลยล่ะ เนาะ นี่ค่ะ ส่วน part ที่2นะคะ อยู่ในบทความเดียวกัน ตอนต่อกันเลยล่ะ ชื่อว่า Tainted Love เหมือนกัน แต่ว่า XX 2 ตัวหรือ 3 ตัวนี่แหละนะ part นี้ขึ้นมาก็จะเป็นรูปโปสของ JB แล้ว และแน่นอนค่ะ part นี้ก็จะเป็นในมุมมองของ JB ซึ่งถ้าหากใครอ่าน part ก่อนหน้านี้ที่เป็นของมาร์กอะ จะคิดว่าโอ้โหมันแบบอื้อหืออ้าหา oh my god ทำไมคุณไซออนเขียนมาได้นะ พอมาเจอ part นี้นะคะ อย่างที่ปั๊บบอกละค่ะ เหมือนโดนแบบว่าไม้ตีแสกหน้า เพราะว่ามันคือขั้นกว่าหรือเปล่า ไม่เอาไม่บอกไม่ spoil แต่เอาเป็นว่าสามารถพลิกโลกทั้งใบที่เราเชื่อในมุมมองของพี่มาร์คได้เลยล่ะ อยากรู้ว่าเรื่องเป็นยังไงต้องไปอ่านเองนะ ไม่ spoil แล้วล่ะ เพราะฟิกเรื่องนี้ดีจริงๆ แต่ว่าเป็นแนวออกจิตวิทยาใช้ความคิดละว่าค่อนข้างเป็นแง่มุมที่เก็บกดในส่วนลึกของใจคนนิดนึงค่ะ ถ้าไม่ชอบฟิกสไตล์นี้จริงๆก็อย่าไปอ่านเลยนะ แล้วไม่ใช่ว่าไปอ่านปุ๊บแล้วไม่เข้าใจ ไม่ใช่ฟิกแนวที่ฉันต้องการ โอ๊ยมันน่ากลัวเกินไป มันหม่นเกินไป มัน dark เกินไป มัน deep เกินไป ฉันไม่เข้าใจ แล้วไปเม้นว่าเขาเนี่ยไม่ดีนะคะ มันพลานให้คนที่เขาชอบอ่านนะอดอ่านฟิกดีๆนะ เสียใจนะคะ โอเค ไหนๆเราก็มาลงที่เจนนี้แล้วนะ นี่เลยค่ะ เรื่องสุดท้ายละ เป็น เรื่องที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้ เปิดเมื่อไหร่หนอ นี่ค่ะ 18 มีนา แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 19 มีนาค่ะ <laughs> เรื่องนี้ชื่อ Quarterback ค่ะ เปิดมา ปะทะเข้ากับยูคยอม และแบมแบมนะคะ โอเค Quarterback เป็นยังไง ทำไมถึงเอามาต่อจาก Tainted Love แหม พูดมาถึงขนาดนี้แล้วก็ช่วยไปอ่าน Tainted Love นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันสุดยอดจริงๆ แล้วยิ่งมาถ้าอ่านต่อด้วย Quarterback เนี่ย จะรู้สึกว่าแบบ โอ้พระเจ้า ฉันเป็นคนที่ก้าวร้าวรุนแรงแข็งข้อขึ้นอีกนิดนึงเลยล่ะ แหม <laughs> พูดเลยล่ะค่ะว่าคุณไซออนเขียนแล้วแบบว่าอ่านแล้วอินเลยล่ะ จนอดคิดไม่ได้ว่า ฉันก็มีมุม bad bad แบบนี้เหมือนกันนะ อะไรอย่างนี้ Quarterback ค่ะ เปิดฟิกมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือน เฮ้ย อาจจะเป็นแค่เด็กนักเรียนยกพวกตีกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เปล่าค่ะ มันก็ใช่แต่ว่า Quarterback เป็นอะไรที่ ลึกกว่านั้น ลึกจริงๆ เรียกได้ว่า นี่ค่ะ born to bad born to be bad live far life fast and die young นะคะ ใช้ชีวิตให้คุ้มแหละ แล้วรู้สึกเหมือนตัวละครเนี่ยใช้คุ้มจริงๆนะ เป็นเรื่องที่เราชอบมากเลยค่ะ ขออนุญาต spoil แบบตรงๆเลยนะ intro เราไปอ่านเองนะคะ เพราะจะไม่บอกทั้งหมด แต่คือว่า เป็นฟิกที่ เผยแบบว่าตีแผ่สังคมจริงๆอะค่ะ แบบ เผยให้เห็นช่องว่างระหว่างชนชั้น ความดำมืดของสังคมอะไรพวกเนี้ย แต่ Quarterback เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นภาษาที่อ่านแล้วมันแบบ โอ้โห มันไม่ได้ดีเลิศเลอหรือว่าบรรยายละเอียดละอ่อนนะคะ มันเป็นการใช้คำที่คำแข็งๆคำทื่อๆแต่ว่าสามารถบาดลึกเข้าไปในใจคนด้วยการเรียงประโยคและภาษาเขียนของ writer เนี่ย ช่วยให้เรื่องนี้เนี่ยสุดยอดมากๆอ้อ แล้วก็เรื่องเพลงประกอบอีกต่างหาก Quarterback ของคุณไซออนเนี่ยเพลงประกอบเขาช่วยส่ง feel fic ดีมากแต่ว่า feel fic ที่ได้จากการเปิดหน้าแรกเนี่ย จะยังไม่หนักหนาสากรรจ์เท่ากับ ใน part intro นะคะ part intro นี่จะดึงอารมณ์ให้แบบว่า เตรียมใจเลยล่ะว่าความลึกความ deep ของเรื่องนี้เนี่ยมันขนาดไหน ลองไปอ่านเองนะคะ ถ้าใครชอบ fic สไตล์แบบว่าค่อนข้างรุนแรงเสียดสีสังคม ยังไงดีล่ะคะ รุนแรงเสียดสีสังคม จิตวิทยาใช้ความคิดเยอะเนี่ย แนะนำให้อ่าน Quarterback ค่ะ ส่วน Hashtag ชื่อว่าสี่เหลี่ยม แล้วก็คำว่า Quarterback แบบไม่มีเลข8นะคะ คุณไซออนไม่ได้เขียนไว้ให้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า ลองไปอ่านกันดูนะคะ กับใครที่พยายามหาฟิกของ GOT7 อ่านอยู่เนี่ย คำแนะนำนี่เลยค่ะ ของคุณไซออน งานเขียนของคุณไซออนทุกเล่มเลยล่ะ ทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ ยังไม่เป็นเล่ม เพิ่งเปิดได้ไม่นานเนี่ย ทุกเล่มเลยจริงๆ ทุกเล่มอีกละ ทุกเรื่องเลยจริงๆค่ะ คือ มันเป็นบทความที่คุ้มค่าที่จะอ่านนะ ขออนุญาตแหละว่าชอบมากๆนะคะ คุณไซออน ติดตามอยู่ตลอดนะ เม้นให้สคริปต์ให้อยู่แล้วล่ะ นี่ก็พยายามหาคนมาอ่านให้อีกนะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตามฟิกของคุณไซออนด้วยนะคะ ทุกเรื่องที่พับพูดไปเลยนะ ใช่แล้วล่ะ เปิดเพลงฟังด้วยนะ ยิ่ง Tainted Love เนี่ย กับ Quarterback Disaster เนี่ย แนะนำเลยนะคะว่า เปิดเพลงฟังแล้วก็อ่านฟิก มันจะได้ feeling อีก feeling หนึ่ง มันจะเข้าถึงเนื้อหาและความถ่องแท้ของฟิกได้มากขึ้น นี่แหละเหตุผลว่าทำไมพับถึงชอบ ค่อนข้างเป็นคนที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเพลงประกอบฟิก บางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือเงียบๆนะ แต่พับไม่ใช่คนที่อ่านหนังสือเงียบๆ ชอบฟังเพลงค่ะ เพราะว่ามันดึงอารมณ์ของเราแล้วก็บีบให้อารมณ์ของเราเนี่ยร่วมไปกับการอ่านและข้อมูลที่เราได้รับรู้ทางสายตาและประมวลผลทางสมองเนี่ยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ เผื่อว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่ writer เขาต้องการจะสื่อเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่เราอ่านออกมาในครั้งแรก แต่ว่าสิ่งที่ช่วยให้มันใกล้กับสิ่งที่ writer ต้องการจะสื่อมากขึ้นก็คือดนตรีที่ writer เขาเลือกมาเป็นเพลงประกอบฟิกให้เนี่ยแหละค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอพูดแค่นี้ดีกว่า แค่นี้ก็ยาวมากแล้ว ไม่รู้ว่ากี่นาที อาจจะสัก 20 หรือ 30 อีกแล้วก็ไม่แน่ใจ ขอบคุณที่ฟังมาถึงจนถึงตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ